สวัสดีค่ะ ได้เวลาเข้าครัวกับยายแดงค่ะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะคะ วันนี้มาเปิดครัวทำแกงเลียงเห็ดขมกันนะ พระเอกหลักของเราในวันนี้คือเห็ดขมนะคะ ใส่เห็ดนางฟ้าด้วย ใส่บวบด้วย มาดูวัตถุดิบหลักของเรานี่คือพระเอกเห็ดขมหรือว่าเห็ดยูคา เครื่องแกง เห็ดนางฟ้า ผักหวานบ้าน บวบ ใบแมงลัก และก็น้ำใบยะนาง มาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลย เอาน้ำใบยะนางตั้งไฟนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไป ตั้งทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นยายแดงจะใส่เห็ดนางฟ้าลงไป เครื่องแกงนะยายแดงจะตามด้วยตะไคร้หอมแดงและก็พริกแดงจินดานะคะ พอใส่เห็ดนางฟ้าแล้วยายแดงก็จะใส่บวบลงไปค่ะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้วยายแดงจะใส่เห็ดขมลงไป อยากจะบอกว่าขั้นตอนต่อไปนี้ยายแดงไม่ได้ถ่ายทำ <laughs> ไม่ได้บันทึกนะคะ พอใส่เห็ดขมเสร็จแล้วเนี่ยยายแดงจะใส่ผักหวานบ้านลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสแค่อย่างเดียวนะคะ น้ำปลาด้วยนิดนึงนะ ไม่ได้ใส่ผงชูรส เพราะว่าในน้ำปลาร้าปรุงรสเนี่ยมีผงชูรสอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอได้ที่นะ ชิมรสชาติได้ที่ยายแดงก็ใส่ใบแมงลักลงไปนะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ได้แกงเลียงเห็ดขมที่อร่อยอร่อย แต่ว่าไม่มีความขมเลยสักนิดเดียวนะคะ มีแต่ความหวานเข้ามาแทนที่ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าที่มีรสหวานบวบนะคะ แล้วก็ผักหวานนะคะ ทำให้น้ำแกงมีความหวานความนัวของน้ำปลาร้า และก็หอมใบแมงลัก อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเคยกินก็คงจะรู้รสชาตินะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มาให้กำลังใจกันและกันนะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ